ม ใครดูดนมหมดกล่องนะ มีเสียงหนูอิดอิด ตอนนี้สถานะของก้าคือคนขาดคู่ครับ รองเท้าหายไปข้างนึงครับ ผมไม่มีคู่เลยครับ เอาไปทิ้งไว้ไหนครับรองเท้าครับ ไหนรองเท้าหนูอยู่ไหนไปเอามาชี้ โอ้อยู่โน่นแหละครับไป เดี๋ยวไปเอาไปมาให้ยืนรอตรงนี้นะลูก อืมเก่งจัง อ่ะไปเอง ขอบคุณครับโอ้ยัง
คุณครับโอ้
ขอบคุณก็ไหว้สวยๆไหว้สวยๆด้วยโอ้โอ้โอ้ไม่โดดหรอก
คุณครับโอ้ คุณครับโอ้
ครับนะก็
คุณครับ โอ้
เอานั่ง นั่งดูเรือนั่งดูเรือ โอเคเราจะนั่งดูเรือกันเนาะ โอ้ เรือเรือเรือ